สวัสดีค่ะลูกๆนักเรียนนะคะ และผู้ปกครองทุกคนนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนค่ะอ่าวันนี้นะคะเป็นวันศุกร์อ่าวันศุกร์สุดสัปดาห์อีกแล้วนะคะ เราเจอกันในชั่วโมงที่สองนะคะ หลังจากชั่วโมงแรกนักเรียนเจอกับคุณครูปูไปแล้วนะคะ ชั่วโมงที่สองมาเจอกับคุณครูแอนนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนั่นเองนะลูกนะอ่าในตอนนี้นะคะที่โรงเรียนของเราอ่านักเรียนชั้นป หนึ่งได้มีการมาเรียนที่โรงเรียนแล้วนะคะ โดยมีการจัดกลุ่มออกเป็นสามกลุ่มอ่ากลุ่ม A อ่ากลุ่ม A นะคะ คือนักเรียนที่มาเรียนโรงเรียนในวันที่อ่าซึ่งก็คือเมื่อวานใช่ไหมคะ วันที่สามกุมภาแล้ววันนี้นะคะกลุ่ม B คือกลุ่มที่สองนะคะ มาเรียนที่โรงเรียนในวันคู่นะคะ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่สี่นะคะ ที่โรงเรียนของเราจึงมีนักเรียนป หนึ่ง กลุ่ม B มาเรียน และกลุ่มสุดท้ายนะคะ คือกลุ่ม C อ่าคือกลุ่มที่เรียนออนไลน์นะคะ กับคุณครูที่อยู่ทางบ้านนะคะอ่าแล้ววันนี้อาจจะมีนักเรียนกลุ่ม A นะคะ ที่เมื่อวานมาเรียนที่โรงเรียนแล้ว แต่วันนี้อยู่ที่บ้านนะคะ ก็มาเรียนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันอ่าคุณครูมี กิจกรรมเนาะกิจกรรมมาให้นักเรียนทำก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เป็นการผ่อนคลายผ่อนคลายก่อนที่เราจะเรียนนะคะอ่านักเรียน พร้อมหรือยังเอ่ยอ่าพร้อมที่จะทำกิจกรรมหรือยังคุณครูมีพรีเซนเตอร์อ่าเป็นพี่ๆนะคะ มาทำกิจกรรมให้นักเรียนดู ถ้าพร้อมแล้วนะลูกนะไปเริ่มดูกันเลย อ่าเตรียมท่าทางให้พร้อมตามพี่ๆเขาเลยนะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ Brain Break ขยับตัวขยับรู้ ค่ะ และวันนี้นะคะ พี่เกรซกับพี่จิมมี่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายค่ะ
ใช่ครับ
น้องๆรู้ไหมคะว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเด็กทุกวัย
ใช่ครับ แล้วก็สมองนะครับถูกกระตุ้นโดยการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับ แต่ในทางกลับกันสมองยังเป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายมีการเคลื่อนไหวด้วยครับ
อืมวันนี้นะคะ เราจะมาสอนกิจกรรมการเคลื่อนไหวที่มีชื่อว่า ตบมือ ตบอก แล้วก็ตบไหล่ค่ะ
อืมมันเป็นยังไงครับ กิจกรรมนี้
ก่อนอื่นจะต้องสอนน้องๆร้องเพลงให้ได้ก่อนค่ะ
มา
ซึ่งเดี๋ยวจะสอนท่าไปพร้อมกับเพลงเลย เราจะมีท่าตบมือเพราะพี่เกดบอกตบมือก็ตบมือ ตบอกแบบนี้
ตบอก
แล้วก็ตบไหล่
ตบไหล่
อืมง่ายนิดเดียวเอง
มาสอนร้องเพลงกันเลยดีกว่า
โอเค
มือมือมือ
ตบอกตบมือตบมือตบไหล่มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ ง่ายแค่นิดเดียวเอง
อืม
ลองทำตามพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบอกตบไหล่ตบมือตบมืออืม
ทำไม่ทันใช่ไหมครับทำไม่ทันเดี๋ยวทำช้าๆให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มา
โอเค
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไป
ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ เฮ้
อืม
ต่อไปอันนี้เล่นเดี่ยวไปแล้ว เดี๋ยวเรามีเล่นคู่ด้วยนะครับ
อืม มาเลย มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ อีกรอบนึงนะฮะ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ
เย้ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆนะคะ น้องๆ ลองไปทำกันกับเพื่อนๆ หรือว่าไปทำเล่นกับผู้ปกครองที่บ้านก็ได้นะคะ
ครับสำหรับวันนี้พี่จิมมี่และก็พี่เกรซขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับกิจกรรมที่คุณครูนำมาฝากอ่าหวังว่านักเรียนคงจะทำกันได้นะคะ เป็นการฝึกออกกำลังกายอ่าโดยใช้มือนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นสมองนะคะ ให้เกิดการเรียนรู้ตามนะลูกนะอ่าคุณครูเห็นมีเพื่อนๆรายงานตัวเข้ามาอ่ามีป หนึ่งทับหนึ่งป หนึ่งทับหกอ่าแล้วก็ปวินธิดาทรัพย์ศรีก้องภพยศบุตรอ่าตอนนี้มีคุณเรียนกับคุณครูนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆลูกๆนักเรียนอ่ารายงานตัวเข้ามาหลายคนเลยนะคะอ่าเมื่อนักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วนะลูกอ่าเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ อ่าวิชาวิทยาการคำนวณนะคะอ่าวันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งนั่นเองนะลูกนะอ่ะซึ่งเราเคยเรียนไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่ครั้งนั้นนะคะ เราเรียนเพียงระยะเวลาสั้นๆนะนักเรียนบางคนอาจจะไม่เข้าใจ เพราะมันเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจให้เราได้คิดอย่างเป็นระบบนั่นเองนะคะ หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้สอบเก็บคะแนนไปแล้วนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องนี้นะคะอ่ะการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งอ่านักเรียนจำได้ไหมคะว่า บัตรคำสั่งมันคืออะไรอ่าบัตรคำสั่งมันเป็นสื่อ สื่ออะไรล่ะ สื่อที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมโดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ เพราะในยุคนี้นะลูกเนาะ นักเรียนเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน บางคนใช้โทรศัพท์มือถืออ่ามาโรงเรียนก็ยังไม่ได้ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะอ่าการเรียนในเนื้อเรื่องนี้นะคะ จึงมีความสำคัญมากนะลูกนะอ่าเพราะมันไม่ต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ แต่เป็นการฝึกทักษะกระบวนการคิดของนักเรียนอย่างเป็นขั้นตอนอ่าโดยบัตรคำสั่งมีสัญลักษณ์ง่ายๆอ่าแค่เพียง สี่ สัญลักษณ์เท่านั้นเองนะลูกนะ แค่เพียง สี่ สัญลักษณ์สำหรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะคะ สัญลักษณ์ที่หนึ่งก็คือ เดินหน้าอ่าเดินหน้าอ่าสัญลักษณ์หัวลูกศรขึ้นข้างบนนะคะ เดินหน้าอ่าสัญลักษณ์ที่สองเดินลงอ่าเดินลงนะคะ สัญลักษณ์ที่สามเดินซ้าย หัวลูกศรไปทางซ้าย สัญลักษณ์ที่สี่เดินขวา หัวลูกศรไปทางขวา ถ้านักเรียนรู้จักมือซ้าย มือขวา ข้างหน้าข้างหลังแบบนี้นะคะ ถ้าเรียนรู้จักทิศทางอ่ะนักเรียนจะเข้าใจนะลูกนะ ว่าอ่าเวลาเราใช้สื่อบัตรคำสั่งเนี่ยในการเรียนเนี่ยเออมันจะไปในทิศทางไหนนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูสิคะอ่าในการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่ง นักเรียนจะต้องรู้ว่ารหัสคำสั่งมันคืออะไร รหัสคำสั่งก็คือเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่กำหนดขึ้นมา เพื่อใช้แทนคำสั่ง ก็คือบัตรคำสั่งทั้งสี่บัตรนะคะอ่าเวลาเราจะเขียนโปรแกรมในกระดานหรือในตารางเนี่ยอ่าเราจะต้องนำบัตรคำสั่งเหล่านั้น หรือนำคำสั่งเหล่านั้นทั้งสี่คำสั่งมาวางเรียงต่อกันอ่ะอันนี้เขาเรียกว่ารหัสคำสั่งอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างเลยนะลูกนะ บัตรคำสั่งแสดงการเขียนโปรแกรมพาช้าง พาช้างเข้าป่าอ่าเขียนรหัสคำสั่งเรียงต่อกันตามการสั่งงานนะลูกนะอ่านักเรียนมาดู โดยกำหนดสัญลักษณ์ดังนี้นะคะอ่ะลูกศรสีเขียวไปทางซ้าย แทนการเคลื่อนที่ไปด้านซ้าย ลูกศรสีฟ้าขึ้นด้านบน แทนการเคลื่อนที่ขึ้นด้านบน และวงกลมสีส้ม แทนช้างเข้าป่าได้สำเร็จไปดูรหัสคำสั่งกันเลยนะคะว่าการที่เราจะพาเจ้าช้างเนี่ยกลับเข้าป่าเห็นไหมคะ มีต้นไม้อยู่สองต้น มีช้างอยู่หนึ่งตัว ถ้าจะพาเจ้าช้างกลับเข้าป่า จะต้องใช้รหัสคำสั่งอะไรบ้า งอ่ากลัวลูกๆนักเรียนจะหลับนะคะอ่ะ ลำดับที่หนึ่งอ่าเดินไปทางซ้ายสามหน่วยแทนด้วยอ่านักเรียนเห็นไหมคะ เรานำบัตรคำสั่งไปทางซ้ายสามอันมาเรียงต่อกันอ่าโดยเดินไปที่ช่องตารางหนึ่ง สองแล้วก็สามเห็นไหมคะ ตอนนี้ลูกช้างนะคะน่าจะเดินมาถึงช่องนี้แล้วเนี่ยช่องที่ครูเมาส์ชี้อ่าน่าจะเดินมาถึงช่องนี้แล้วเห็นไหมคะ ช่องที่ครูนำเมาส์มาชี้อ่าต่อไปอันที่สองลำดับที่สองเดินขึ้นด้านบนสามหน่วยอ่าเดินขึ้นลูกด้านบนสามหน่วยแทนด้วยลูกศรสีฟ้าขึ้นด้านบนอ่าตอนแรกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะขึ้นอีกสามหน่วยก็หนึ่ง สองแล้วก็สามอ่ะนักเรียนมองภาพตามคุณครูนะคะตอนนี้ช้างถึงต้นไม้เรียบร้อยแล้วแต่เราจะต้องแทนด้วยวงกลมสีส้มอ่าแทนด้วยวงกลมสีส้มนั่นหมายความว่าช้างเข้าป่าได้สำเร็จนะคะอ่าไปดูกันเลยเห็นไหมคะช้างก็เดินไปตาม บัตรคำสั่งที่เราได้วางไว้นะคะบัตรคำสั่งก็จะคล้ายๆกับลูกศรแสดงทิศทางเลยนะคะนักเรียน อ่าโดยรหัสคำสั่งที่ใช้คืออ่านำมาใช้หมดเลยเห็นไหมคะ ไปทางซ้ายสามบัตรคำสั่ง ขึ้นข้างบนสามบัตรคำสั่งแล้วต่อด้วย วงกลมสีส้มอ่าแทนความหมายของช้างเข้าป่าได้สำเร็จนะคะ อ่าต่อไปไปดูการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งแบบง่ายๆบ้างนะลูกนะอ่ะถ้าเราต้องการจะพาเจ้าช้างน้อยไปกินกล้วยอ่านักเรียนจะเห็นว่าข้อที่หนึ่งทำไมมีสองภาพเลยคะคุณครูเออถ้าต้องการพาเจ้าช้างน้อยไปกินกล้วยจะต้องใช้บัตรคำสั่งไหนบ้างอ่า ไปทางขวา แล้วก็ เดินข้างล่างเดินลงข้างล่างนะคะอ่าเห็นไหมคะช้างก็จะเดินไปตามบัตรคำสั่งที่เราได้วางไว้นะคะรหัสคำสั่งก็คือไปทางขวา ลงข้างล่างอ่าแต่ยังมีอีกหนึ่งเส้นทางเห็นไหมคะ หรือจะเดินลงข้างล่างก่อนแล้วค่อยไปทางขวารหัสคำสั่งก็คือ ลงข้างล่างแล้วก็ไปทางขวาแบบนี้นี่เองนะคะโดย อ่าในภาพหนึ่งภาพหรือในตารางหนึ่งตารางเนี่ยเออมันอาจมีเส้นทางได้หลายเส้นทางหรือมีคำตอบได้หลายคำตอบในการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งแต่ละครั้งนะคะขึ้นอยู่กับเกณฑ์ว่าเราต้องการให้เขาไปในทิศทางไหน แต่ในที่นี้อ่ามันยังมีแค่นิดเดียวนะลูกยังมีแค่สี่ช่องเองนะคะ ค่อยๆฝึกคิดไปทีละขั้นตอนอ่าวางแผนอย่างเป็นระบบนะคะ ต่อไปดูข้อที่สอง ถ้าต้องการพาน้องแมวไปกินอาหาร จะต้องใช้บัตรคำสั่งอะไรบ้าง อ่าดูสิคะอ่าไปทางซ้ายแล้วก็ขึ้นข้างบนอ่าคุณครูเลือกที่จะใช้บัตรคำสั่งไปทางซ้ายแล้วก็ขึ้นข้างบน แต่มันอาจจะไปได้อีกหนึ่งเส้นทางก็ได้นะคะ อ่าเห็นไหมคะ น้องแมวก็ไปทานอาหารเรียบร้อย ซึ่งรหัสคำสั่งก็คือ ไปทางซ้ายอ่าอันที่สองขึ้นข้างบนอ่ามันต้องเป็นการเรียงลำดับอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ ต่อไปข้อที่สามอ่าเริ่มยากขึ้นนิดนึงและเริ่มยากขึ้นและ แต่หวังว่าลูกๆนักเรียนของคุณครูคงจะทำได้แล้วก็คงจะเข้าใจนะอ่ะพาหุ่นยนต์กลับบ้านอ่าถ้าคุณครูต้องการพาเจ้าหุ่นยนต์กลับบ้าน จะต้องใช้บัตรคำสั่งใดนะ อ่าลงข้างล่างสองครั้ง แล้วก็ไปทางซ้ายสองครั้งอ่าดูซิเจ้าหุ่นยนต์กลับบ้านได้สำเร็จไหมอ่าเจ้าหุ่นยนต์ก็เดินทางตามบัตรคำสั่งนะคะ ที่คุณครูได้เขียนเอาไว้นั่นเองนะลูกนะอ่าโดยรหัสคำสั่งก็คือเห็นไหมคะ ลงข้างล่างสองครั้ง แล้วก็ไปทางซ้ายสองครั้งนั่นเองค่ะ อ่านักเรียนจะเห็นว่า อ่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนได้ฝึกอ่าได้เขียนลองเขียนยังไม่ได้ลองเขียนนะ ตอนนี้เรากำลังฝึกก่อน ฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ โดยการคิดอย่างเป็นระบบนะคะ โดยการเขียนเนี่ยจะเป็นการฝึกให้นักเรียนมีความคิดแบบมีเหตุผล คิดอย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอนอ่าคิดอย่างสร้างสรรค์นะคะ ซึ่งจะทำให้นักเรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหานะคะ เป็นหนึ่งในทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นั่นเองนะคะ ที่เขาให้เรารู้จักทักษะการคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหานั่นเองค่ะ อ่าต่อไปมาทำกิจกรรมสนุกๆกันดีกว่า เพื่อที่จะรู้ว่า อ่านักเรียนเข้าใจหรือเปล่า เข้าใจ การเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งอย่างง่ายๆหรือเปล่า จะมาดูว่าลูกๆนักเรียนเข้าใจไหมคะ แล้วเราจะค่อยๆวางไปทีละสเต็ป ค่อยๆยากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เอามาเป็นการเขียนแบบเบื้องต้นก่อนนะคะ ให้ลูกๆนักเรียนได้ฝึกคิดอ่าอย่างเป็นขั้นตอนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่หนึ่งกันเลยค่ะ ถ้าใครที่กำลังเรียนกับคุณครูอยู่นะคะ ตอนนี้นักเรียนอยู่กับคุณครูจำนวนสิบกว่าคนสิบกว่าคนครูดีใจมากเลยนะ ที่ลูกๆนักเรียนยังเรียนกับคุณครูอยู่นะลูกนะ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกัน อ่ะกิจกรรมข้อที่หนึ่ง ถ้าคุณครูต้องการที่จะให้นักเรียนเขียนโปรแกรมพาเจ้าหุ่นยนต์ตัวเนี้ยอ่ะกลับบ้าน พาเจ้าหุ่นยนต์กลับบ้าน จะต้องใช้บัตรคำสั่งใดระหว่างข้อที่หนึ่งไปทาง ขวา กับข้อที่สองไปทางซ้ายอ่าถ้าข้อที่หนึ่งถูกให้พิมพ์เลขหนึ่งมานะคะ ถ้าข้อที่สองถูกให้พิมพ์เลขสองมาค่ะ อ่ามีลูกๆนักเรียนตอบคุณครูมาแล้วนะคะ ชื่อผู้ใช้มี พี เอ็น กันตพิษอ่าจิรัชยา โอ้ตอบเลขหนึ่งมา ดูซิถูกหรือเปล่า เย้ เก่งมากๆเลยนะคะ ไปดูเลย เห็นไหมคะ ต้องไปทางขวาอ่าเจ้าหุ่นยนต์ก็ กลับบ้านได้สำเร็จแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สอง ตอนนี้หุ่นยนต์พลังงานหมดแล้ว โอ้ยจะทำยังไงดีอ่ะคุณครูต้องการที่จะพาเจ้าหุ่นยนต์ไปเติมน้ำมันนะ ไปเติมพลังนะคะ ไปเติมน้ำมัน ไปเติมพลังที่ปั๊มสีส้มๆเนี่ยอ่าจะต้องใช้บัตรคำสั่งใดระหว่างข้อที่หนึ่งไปทางขวา หรือข้อที่สองเดินลงข้างล่างอ่าตอบเข้ามาเลยค่ะ พิมพ์เลขหนึ่งหรือเลขสองตอบมาเลย อ่านักเรียนว่าข้อที่สองถ้าต้องการพาหุ่นยนต์ไปเติมพลังที่ปั๊มน้ำมันจะต้องใช้บัตรคำสั่งใด อ่าต้องใช้บัตรคำสั่งใดคะอ่ากล้องพบตอบหมายเลขสองครับคุณครูกันพิษก็บอกหมายเลขสองครับคุณครูจิรัชยาก็หมายเลขสองค่ะอ่าเก่งมากๆเลยนะคะ ลูกๆนักเรียนของคุณครูไปดูเฉลยกันเลยอ่า เยี่ยมจริงๆ แสดงว่านักเรียนเข้าใจนะคะ สิ่งที่คุณครูให้นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะนะเก่งมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ หุ่นยนต์ก็มาเติมพลังที่ปั๊มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะลูกนะอ่าเรามาสรุปบทเรียนกันดีกว่านะลูกนะ บทเรียนในวันนี้นะคะ อ่า วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งอ่าซึ่งการเขียนแบบนี้นะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้ ซึ่งมันสะดวกในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วมันยังเป็นการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นอ่าที่ช่วยให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการคิดอย่างเป็นลำดับขั้นตอน ตอนนี้นักเรียนอาจจะได้ยินเสียงเพื่อนๆกำลังเรียนนะ ที่โรงเรียนก็กำลังเรียนอย่างคึกคักอ่าที่บ้านก็เรียนออนไลน์อย่างมีความสุขนะคะอ่ะเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะลูกนะ คุณครูให้นักเรียนเตรียมตัวไว้เลย ให้นักเรียนเตรียมสมุดไว้อ่าเตรียมสมุดวิชาของคุณครูไว้ แล้วเราจะมาลองทำนะจะมาลองทำในสมุด คุณครูจะพานักเรียนทำนะจะสร้างเป็น แผนที่อ่าแผนที่ แล้วจะมีตัวละครให้นักเรียนลองฝึกอ่าเขียนโปรแกรม กันดูนะลูกนะอ่าว่านักเรียนจะสามารถทำได้ไหม สร้างชิ้นงานของตัวเองได้หรือเปล่านะคะ อ่าสำหรับในวันนี้อ่าสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอขอบคุณท่านนักเรียนและผู้ปกครองนะคะ ที่ให้ความสนใจในการเรียนการสอนออนไลน์อยู่นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยอดคนเข้าเรียนจะมีน้อยลงกว่าเดิมนะคะ แต่ครูก็ยินดีและก็พร้อมนะคะที่จะให้ความรู้กับลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะ แม้ว่าเราจะเรียนอยู่ที่บ้านเราก็ได้รับความรู้เหมือนกันนะคะ มาโรงเรียนก็ได้เจอคุณครูหลากหลายนะลูกนะ อยู่ที่บ้านก็เจอคุณครูเช่นกันนะลูกนะอ่าสำหรับการเรียนการสอนในวันนี้ คุณครูใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะคะอ่าขอให้นักเรียนลูกๆที่อยู่ทางบ้าน รักษาตัวเองนะดูแลตัวเองให้มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดี มีร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีความสุขกับการเรียนรู้นะคะสำหรับในวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ